ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังมีบทบาทมากขึ้น โจทย์ที่กำลังต้องขบคิดกันมากขึ้น ก็อาจจะเป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลเข้ามาสู่เศรษฐกิจจริงให้ได้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน และทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปได้ค่ะ มีการจับแนวโน้มเรื่องนี้และมีความเห็นจากนักเศรษฐศาสตร์ นักวิชาการที่อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีนะคะ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญเรื่องควอนตัมว่าบุคลากรของไทยก็ต้องเร่งปรับตัวเพื่อรับมือกับอนาคตที่เน้นเรื่องเทคโนโลยีด้วยค่ะ รถตุ๊กๆพลังงานไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของการประยุกต์การให้บริการแบบเดิม เข้ากับความเปลี่ยนแปลงในเชิงเทคโนโลยีเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากการปรับระบบยานพาหนะแล้ว การให้บริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันที่เน้นสุขภาพและการหมุนเวียน เป็นแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้น ผู้ประกอบการและภาครัฐต่างนำนวัตกรรมในยุคเทคโนโลยีร่วมแสดงในงานประชุม techsauce Global Summit การจัดแสดงครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เชิญคนไปร่วมงานอีกครั้ง หลังจากต้องระงับไปชั่วคราวในช่วงโควิด สิบเก้า ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้จัดงานระบุว่าการประชุมขนาดใหญ่ที่มีวิทยากรและผู้เข้าร่วมจากหลายประเทศทั่วโลก เพื่อตั้งเป้าหมายช่วยยกระดับการพัฒนาบุคลากรในไทยในอนาคต
การที่เราจะแก้ปัญหาได้แบบระยะยาวที่สุดจริงๆอ่ะ key สำคัญน่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะบุคลากรของเราให้เป็นคนที่มีศักยภาพในการแข่งขันสู่ระดับภูมิภาคได้อะค่ะก็ต้องยอมรับว่าอันนี้มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นด้วยด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งคงต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อผลิตบุคลากรที่เป็น talent ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ สเต็ม ค่ะ Science เทคโนโลยี Engineering Mathematics ตรงนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ key สำคัญก็คือหลักสูตรที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็อาจจะต้อง ปรับเพื่อให้พร้อมรับกับความต้องการของตลาดค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่สตาร์ทอัพอย่างเดียวที่หาคนยากนะคะจริงๆองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็ถ้าถ้าพูดคุยกันเนี่ยเขาก็บอกบอกว่าเขาหานักพัฒนายากนะโปรแกรมเมอร์ developer เนี่ยยากมากๆเลยคิดว่าตรงนี้คือ key สำคัญมากๆเลยที่ที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาระยะยาวได้ค่ะ
ผู้ประกอบการในไทยที่ก้าวสู่เวทีระหว่างประเทศ เห็นว่าสตาร์ทอัพไทยต้องพยายามมองการแข่งขันในระดับภูมิภาคมากขึ้น
ในสตาร์ทอัพไทยเนี่ยเราต้องพยายามมีสตาร์ทอัพที่มองเป็น regional กับ global มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะยาวยากที่เราจะ compete เพราะตลาดเราอาจจะยังไม่ใหญ่เท่ากับอินโดนีเซียหรือว่าจีนอะไรอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับส่วนจริงๆผมที่ผมชอบมากเกี่ยวกับ Techsauce ปีนี้แล้วก็จริงๆปีก่อนๆด้วยแหละเพราะว่ามัน Techsauce ที่มี emphasis มากว่าเออเราเป็น global summit แล้วก็เรามีคนจากทั่วโลกเรามีอินเตอร์มากเรามี regional มากซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากๆสำหรับการเปิด expose startup ไทยให้กับให้ได้เจอทั้งลูก potential ลูกค้าทั้ง partner investor ที่มาจากตลาดอื่นๆ แล้วก็ให้ตลาดอื่นๆเนี่ยจากอินเตอร์เนี่ย also มองเมืองไทยว่าเมืองไทยเนี่ยก็มี innovation ก็มี hub เหมือนกัน ก็ผมคิดว่าสำคัญมากสำหรับการ foster ให้ startup เนี่ย ในเมืองจากมาที่มาจากเมืองไทยเนี่ยจะสามารถคิดถึงต่างประเทศเป็น regional เป็น global play ได้
นักเศรษฐศาสตร์ไทยที่ทำงานในสิงคโปร์ระบุถึงการแย่งชิงตัวบุคลากรในวงการเทคโนโลยี ซึ่งถือเป็นความท้าทายของไทย เรื่องการดึงดูดคนที่มีความสามารถ
ผมว่าความสำคัญมาก ๆ ของวงการเทคโนโลยีอันหนึ่งนะครับที่เห็นสิงคโปร์ก็พัฒนามาเรื่อย ๆ เนี่ยก็คือการมี global network เนี่ยแหละครับคือการเชื่อมโยงต่อโลกเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าทั้งเรื่องของ talent นะครับ talent ของด้าน tech เนี่ยมันมีจำกัดอยู่แล้ว ไม่ว่าประเทศใดก็ตาม เพราะฉะนั้นมันจะต้องสร้างให้มัน global ต้องดึงมาได้จากทั่วโลกเพื่อให้มาอยู่ที่ทางประเทศไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้น คนได้มาเที่ยวเมืองไทยบอกเอ้ยเมืองไทยมีสตาร์ทอัพเก่งๆเยอะเลยนี่มีคนเก่งๆเยอะเลย แล้วก็น่าอยู่ด้วย คนก็อยากมาอยู่มากขึ้น ดึงมาอยู่ครับปัจจุบันเป็นสงคราม talent ทุกประเทศพยายามจะออกวีซ่าพิเศษแย่ง tech talent กันนะครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า global เนี่ยมันนักลงทุนด้วย นักลงทุนหลายคนทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้ลงทุนแค่ให้เงินเฉยๆแต่ลงทุนแล้วให้ network ด้วย
ไม่ใช่เรื่องความสามารถของคนเพียงอย่างเดียว เพราะการปรับทัศนคติอาจจะต้องมาเป็นอันดับแรก ในการเปลี่ยนผ่านจากระบบเดิมแบบอนาล็อกไปสู่ดิจิทัล และโลกอนาคตคือควอนตัม
คือผมคิดว่าในยุคของควอนตัมเราคงจะไม่ได้เห็นแบบควอนตัมคอมพิวเตอร์มาตั้งอยู่ในห้องทำงานเราหรือเข้ามาอยู่ในมือถือเรานะครับควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันอาจจะอยู่บนเป็นคลาวด์คือไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ที่ใดสักที่หนึ่งนะครับที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเราอาจจะโดยสัมผัสกับมันทางอ้อมนะครับตัวอย่างเช่นสมมติวันก่อนผม <coughs> ขอไปวันก่อนผมขับรถจากพัทยามาที่กรุงเทพเนี่ยมองไปรอบๆเนี่ยรถขนส่งเต็มไปหมดเลยนะครับสิบ ยี่สิบ คันรอบๆตัวผมเนี่ย ในยุคของควอนตัมเนี่ยรถเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะคุยกับควอนตัมคอมพิวเตอร์อยู่ผ่าน ไฟว์ จี หรืออะไรก็ตามแต่นะครับควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจจะเป็นตัวช่วยคิดว่าเฮ้ย sequence การส่งของของรถคันนี้การวิ่งของรถคันนี้ควรจะเป็นอย่างไรเพื่อที่ว่าของเนี่ยมันจะถึงมือลูกค้าได้เร็วที่สุดนะครับเราที่ขับรถอยู่เนี่ยก็จะสัมผัสกับ quantum computing เนี่ยในลักษณะนั้นนะอาจจะไม่ได้ใช้เองโดยตรงหรือว่าการที่เรา เข้าไปที่ห้างสรรพสินค้า ที่หนึ่งเนี่ยการจัดเรียงสินค้าต่างๆเพื่อมาดึงดูดเราโดยเฉพาะเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นปัญหา optimization แบบหนึ่งนะครับที่ quantum computing เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยคิดได้
การปรับทั้งวงการเพื่อให้ทันโลกอนาคตที่เน้นเทคโนโลยีกำลังทวีความสำคัญมากขึ้น ในยุคที่คนเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เทคโนโลยีหลายชิ้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้สำหรับประเทศไทย ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมช่องไทย พี บี เอส และรายการทันโลกกับที่นี่ไทย พี บี เอส นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารจากเราค่ะ